Hybrid Premium เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน เพิ่งเอามาเมื่อกี้เลยไปรับมาตอน สิบเอ็ด โมงนะรถถึงแล้วตอนนี้เที่ยง นะครับพร้อมหลังคาสลูปนะเดี๋ยวเปิดก่อนนะมองไม่เห็นฮิตภาพไม่ออกอีกนี่ นะครับเป็นแบบนี้ตัวท็อปสุดของ Toyota Camry นะครับ Hybrid Premium นะคันนี้เลยเลขไมล์แสนสี่สีขาวมุกเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน นะครับนี่ดูข้างในเป็นไงครับพรีเมียมพอไหมครับ พรีเมียมพอไหมครับนะมีที่ปรับตัว control ให้เรียบร้อยนะครับพรีเมียมแน่นอนการันตีนะครับคันนี้ นะครับรถสวยๆเลยรถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้ นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเอามารีวิวก่อนเพราะว่าผมอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นรถสวยๆก่อนใครนะครับเลขไมล์แสนสี่เท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน เด็ดแน่นอนสวยไหมครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับวันนี้จัดให้อีกหนึ่งนะครับจัดให้อีกหนึ่งผมบอกแล้วว่ารถเข้ามาเรื่อยๆสำหรับโฉมนี้นะอยู่กับ All New Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium อีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะคนละคันกับคันที่แล้วนะคันที่แล้วจอดอยู่นี่ นะดูทะเบียนนะคันนี้เพิ่งเอามาเมื่อกี้เลยเอามาสองคันนะอยู่นู่นอีกคันหนึ่งนี่อีกคันหนึ่งนะครับวันนี้เอาคันนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมเอาคันนู้นนะครับคันนี้ทะเบียน สี่ศูนย์สี่หก นะครับเพิ่งซื้อเข้ามารถปี สิบเก้า เหมือนกัน นะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลนะครับสำหรับใครที่บอกว่าคันที่แล้วไมล์เยอะอ่ะขยับมาหน่อยคันนี้เหลือไมล์แสนสี่นะครับราคาเสนอขายเท่าเดิม นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ เก้าห้าเก้า นะส่วนคันนู้น แปดเก้าเก้าเดี๋ยวรอผมรีวิวเลยนะครับคันนี้ เก้าห้าเก้า นะครับต้องบอกว่ารถเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลขับดีมากขับดีมากคันนี้คือรุ่นท็อปนะ Hybrid Premium นะครับออปชั่นด้านในนี้จะจัดเต็มเลย จัดเต็มเลยนะครับโลโก้ด้านหน้าบ่งบอกความเป็นไฮบริดรุ่นนี้เป็นโลโก้นูนนะครับรุ่นนี้เป็นโลโก้นูนเพราะว่ามีตัว Adaptive นะ Cruise Control นะแล้วก็มี Lane Keep เพราะว่าในนี้มันมีเรดาร์อยู่ นะครับนะตัวรถเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อกี้เลยนะอันนี้ยังไม่ได้ล้าง สาบานเลยยังไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่ารอล้างไม่ไหวนะ ผมอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูรถสวยๆกันในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวรถล้างปรับสภาพทำสปาให้นะครับอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่เลย นะครับรถก็จะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะตามพวกนี้ นะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเหมือนเดิมนะครับล้อแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะขอบสิบเจ็ดนิ้วคันนี้รัดด้วยยางดันลอปนะขนาดยางก็เป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางปีสองพันยี่สิบสาม ยางปีสองพันยี่สิบสาม นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นะชุดกันชนแนบสนิทเลยอันนี้มันเป็นคราบฝุ่นนะมันเป็นคราบฝุ่นนะเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับโลโก้ไฮบริดครบๆแบบนี้ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับมาพร้อมระบบ blind spot เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ คิ้วขอบประตูเป็นโครเมียมหมดนะครับสำหรับ Toyota Camry ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาตัวรถหรูๆตอนนี้ นะครับผมจัดให้สามคันเลย นะครับ เดี๋ยวดูทีละคันก่อนนะผมจัดรวมมีสีดำอีกคันหนึ่ง นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะ หมื่นแปดพัน คันนี้เปิดตัวป้ายแดงนะ เกือบสองล้านนะครับ เกือบสองล้านนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะวันนี้เสนอขายในราคาประหยัดเลยนะ เก้าห้าเก้า ถ้าใครเคยใช้ Camry อ่ะ จะรู้เลยว่าช่วงล่างนี่คือที่สุด นะ High Performance มาก ๆสำหรับรถญี่ปุ่นและช่วงล่างเป็น Toyota Camry แล้วมาในตัวบอดี้ขนาดนี้นะ กว้าง นะแล้วก็มีแบบลักษณะคือกว้างแล้วก็หลังคาต่ำนะครับ ขับสนุก เข้าโค้งดีช่วงล่างดีเยี่ยมนะครับนะต้องบอกว่าเรายอมรับเลยว่าเป็นรถญี่ปุ่นที่ขับดีมากๆนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่ไม่ชอบคันนู้นก็ดูคันนี้ นะครับตัวรถคันนี้ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะรถเป็นป้ายแดงมาจาก Toyota K Motor นะครับ ปลายท่อออกฝั่งซ้ายนะครับไฟท้ายเดิมๆไม่มีแตก ไม่มีแตกแล้วก็ยังไม่มีล้างด้วยตัวนี้นะรถ เพิ่งเอาเข้ามาเลยเพิ่งขับกลับมาเมื่อกี้เลยนะผมไปเอามาตอน สิบเอ็ดโมงนะตอนนี้ก็เที่ยงวัน เที่ยงวันนะครับคาดหลังเป็นโครเมียมตรงนี้ต้องขออภัยนะรถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับรถสวยเดิมบางสีเดิมทั้งคัน นะดูซะก่อนนะเป็นไง ดูสีครับ เอฟ ซี ดูสีตัวรถครับ นะวันนี้ทางสะดวกนะพนักงานหยุดเยอะผมก็จัดได้เลย สีขาวคันนี้นะเก้าห้าเก้านะเดี๋ยวไปดู detail กันนะว่าแบบจะเนียนขนาดไหนรถเพิ่งซื้อเข้ามาจะสวยงามขนาดไหน นะครับ นะ อ่านี่ กระจกบานหลังเดิม นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสาร นะครับ ให้ดูภายในห้องโดยสารเอ้ยกุญแจไปไหนเนี่ยทำไมรถล็อก เป็นออโต้แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับนี่ นะเดี๋ยวขออนุญาต ไปเปิดท้ายใหม่ ฝาท้ายนะเป็นไฟฟ้า ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเป็นปลดล็อกจากรีโมทได้โอ้ยลวนตื่นเต้นจัดนะอยากรีวิวอ่ะเพราะว่ารถสวยจริง นะครับสีขาวคันนี้เก้าห้าเก้าเหมือนกันนะครับคันนี้ทะเบียนสี่ศูนย์สี่หกเนาะนะห้องเก็บสัมภาระกว้างเหมือนกัน นะแบตเตอรี่รถยนต์อยู่นี่ แบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ใต้นี้ นะครับ นะแล้วดูด้านล่างเป็นไง อันนี้เพิ่งซื้อนะ ยังไม่ได้จัดระเบียบยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเห็นพร้อมกันนะครับผมบอกเลยว่าเห็นพร้อมกัน นะครับดูล้อแม็กล้อไหลแล้วดูโครงสร้างเป็นไงครับ เนียนกริป เม็ดอาร์คเดิมครบหมดเนียนกริป นะครับซ้ายขวา เนียนกริปกริป นะเนียนกริปกริปคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมบางต้องคันนี้เลยนะ ดูฝาทงฝาท้าย ซีลเป็นไงครับ เดิม นะหัวน็อต เป็นไงฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับโกอิโตะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้ใครอยากได้เป็นเจ้าของรีบติดต่อตามเบอร์ด้านบนเลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับพรีเมียมพอไหมครับคันนี้พรีเมียมพอไหมครับ นะรถทุกคันรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหนึ่งปีนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศหนึ่งปี นะครับ คันนี้เพิ่งไปเอามาน้องผมขับมาผมขับคันนู้นมานะขับดีคันนี้รถสวย คันนู้นก็สวย นะครับ แผงประตูพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำหุ้มด้วยหนังสองตอนนะมีหนังตรงนี้ก็มีหนังตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับ กระจกเดิมกระจกเดิมม่านข้างนิรภัยนะม่านหลังไฟฟ้านะครับกระจกทุกบานเป็นอัตโนมัติหมด นะครับแล้วคันนี้ก็มีพรมยางให้เรียบร้อย นะครับเป็นพรมยางเข้ารูป นะครับแล้วดูความพรีเมียมของเขานะ ตัวเบาะเห็นไหมที่ผมเคยแจ้งว่า ถ้าเป็นตัวไฮบริด เอช วี ธรรมดาเบาะจะไม่ใช่แบบนี้ พอเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมปุ๊บเบาะเป็นมิกกี้เมาส์เลยเขาเรียกหัวหมอนมิกกี้เมาส์ที่มันอยู่ในตัวพวก Alphard Vellfire จะใช้หัวหมอนแบบนี้ของ Toyota นะครับแล้วเบาะตรงเนี้ย สองฝั่งเนี่ยปรับได้คือจะปรับให้เอนมาข้างหน้าหรือจะลดลงก็ได้นะอันนี้คือความหรูหราของ Toyota Camry นะ นะครับแล้วก็ดูโครงสร้างตัวรถนี่ ดูโครงสร้างตัวรถ แถบเขียวๆยังอยู่เลยนะเป็นตัวที่เขาหนีบนะ นะรถคันนี้ไม่เคยทำสีนอกไม่เคยทำสีใน นะครับรถสวยเดิมบางโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะ นะครับอันนี้ก็การันตีได้แล้วนะครับว่ารถคันนี้สีเดิม นะครับนะเนียนจริงๆนะแอร์แบ็กเก้าใบไม่ต้องห่วง นะครับถุงลมทั้งคันดูตัวเบาะไม่มีฉีกขาดครับ เบาะสวยงามกริบ นะครับแล้วก็ตัว controller ที่มาในตัวพรีเมียมเท่านั้นนะครับ นี่ นะดูเป็นเงาๆไปก่อนนะตรงนี้เป็นที่ปรับเบาะนะฝั่งที่ผมอยู่แล้วตัวนี้เป็นที่ปรับเบาะฝั่งนู้น นะครับแล้วก็มันจะมี โหมด ก็คือ power mode ไม่ใช่ power mode power ก็คือเปิดปิดวิทยุอันนี้ก็เลือกโหมดของวิทยุ อันนี้เลือก channel ของวิทยุอันนี้เลือกช่องของวิทยุอันนี้ volume อันนี้ม่านหลัง นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอลเล็กๆนะจะเป็นจออย่างนี้ นะครับแสดงอุณหภูมิเพราะว่าตัวเนี้ยปรับอุณหภูมิได้ นะปรับอุณหภูมิได้นะนะครับคันนี้คือ สองจุดห้า Hybrid Premium สีขาวมุกนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไหมครับเอาอีกแล้วนะผมจัดมาให้อีกแล้วรถสวยๆแบบนี้ นะ เอฟ ซี ดูเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับแปดทิศทางเหมือนกันซ้ายขวานะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโล นะครับรถสวยเดิมบางนะรีวิวก่อนอาบน้ำนะเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้โดนฉีดน้ำเลย นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้นะครับ คือจริงๆผมจะรอเขาล้างแหละแต่ว่าผมรอไม่ไหว นะรอไม่ไหวแล้วดูไงแก้มซ้ายขวาเดิมกริปผมบอกเลยแอร์แบ็กเก้าใบพร้อมไฟ ambient light ด้วย พร้อมไฟ ambient light อยู่ใต้นี้ นะครับ คู่มือ book service ครบ คู่มงคู่มือมีให้ครบหมด นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีน หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะเชื่อมต่อบลูทูธ Android ได้หมดนะครับ เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล ชุดใหญ่ แอร์นะไม่ใช่ สอง โซนแล้ว แอร์เป็น สาม โซนแล้วนะ เป็น สาม โซนเลยนะครับ นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ มี Wireless Charge ด้านล่างนะครับ พร้อม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ <coughs> นะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองจุด นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุด แล้วตัวนี้เป็นตัวเป่าลม เป่าอากาศ แอร์ แอร์ที่เบาะ อันนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งคนขับ นะครับ มันก็จะเลือกเลเวลได้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวไม่เห็นภาพ นะ ตัวนี้มีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบน นะ มีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อย นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยๆ นะ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวออปชันกันว่า เปิดยังไง ใช้ยังไง มีอะไร นะครับ นี่เลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะ โลกเลขไมล์แสนสี่ นะครับ จะหารถเดิมๆสวยๆแบบนี้ได้จากไหนนะครับ ผมบอกเลยกริป กริปจริงๆ นะครับ นะ เก้าแสนห้า เก้าห้าเก้า เก้าห้าเก้า เดี๋ยวผมพูดผิดอีก นะครับ นี่เดี๋ยวผมกดสวิตช์ on ให้ดู นี่ Memory Seat มีให้นะ นะ แล้วดูหน้าปัดเรือนไมล์นะ เป็นไง เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ น้ำมันเต็มถัง นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะ ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่อง ผมแค่กดสวิตช์เฉยๆ นะครับ ผมจะแสดง ตัวหน้าจอให้เห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน นี่มี Navigator ให้ นะครับ มีเรียบร้อย แล้วก็ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที มีเกียร์สปอร์ตให้บวกลบนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ก็คือ E Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด อี วี มีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับ เวลาจะใช้แอร์กดแบบนี้ นะ อันถ้าเป็น สาม จุดเนี่ยคือแรงสุด นะครับ อันนี้คือกลาง อันนี้คือแบบเบานิดเดียวนะอันนี้คือปิดเลย นะครับ พวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ Cruise Control ตัวนี้นะครับ มาพร้อมระบบ Adaptive นะครับ Cruise Control ล็อกความเร็วตามคันข้างหน้านะครับ เว้นระยะได้ สาม ระยะ นะส่วนตัวนี้เป็น Lane Keep นะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็พวก Traction Control การลื่นไถลมีให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นระบบไฟสูงอัตโนมัติ นะครับ ปรับสูงต่ำเองเลย นะครับ ตัว Memory Seat ของรถคันนี้ มันไม่ได้เมมแต่ seat อย่างเดียวนะ มันเมมกระจกมองข้าง มันเมมพวงมาลัย มันเมมทุกอย่างเลย นะครับ มันเมมให้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ต้องการรถสวย โอ้โห ผมยังไม่ได้ลอกอันนี้ออกเลย ผมขออภัยจริงๆ รถเพิ่งซื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครต้องการตัวรถสวยๆ แบบนี้ Toyota Camry นะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ทะเบียนนี้นะ เก้าห้าเก้า ไมล์แสนสี่หก นะครับ คันนู้น เก้าห้าเก้า เหมือนกัน แต่เลขไมล์ไม่เหมือนกันนะครับ ดูตัวรถเป็นไงครับ เพิ่งซื้อเข้ามา ยังเห็นไหมมีฝุ่นอยู่นะ แต่เดิมมาก แต่เดิมมากนะครับ ถ่ายแบบไม่อายด้วยนะครับ รถเดิมกริปเลยคันนี้รอไม่ไหวนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเป็นอาร์คเดิมอยู่ครบตัวบนตัวล่างนะครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับ เดิมพอไหมครับ นะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก่อนเลย ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังก็ได้คันอื่นนะครับ ซื้อรถตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะ เป็นปีทองของนักช็อปรถมือสองเลย เพราะว่าแต่ละรุ่นหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะราคาก็ร่วงนะครับ ตัวไฮบริดก่อนหน้านี้ที่เคยเอามาขายก็อยู่ล้านเลยนะ นี่เป็นสีขาวนี่ก็ล้านต้นๆเลยนะนะครับ ผมขายตัวโมเดลลิสต้าคันนั้นเป็นล้านสองห้านะครับ สีขาวมุกชุดแต่งโมเดลลิสต้า แล้วตัวไฮบริดที่เคยเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ขายอยู่ที่ราคาล้านห้าหมื่นล้านห้าหมื่นล้านแสนล้านห้าหมื่นแต่วันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้สีขาวมุกไปแล้วนะ เอฟ ซี ลองดูผมมีสามคัน จะลองดูเลยนะครับ